สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ มาทานทุเรียนอีกแล้วนะ ปีนี้ลูกที่ 3 แล้วนะ กินให้อิ่มไปเลย ช่วงนี้ก็จะถูกนิดนึง เพราะว่าตกกิโลละ 21 21 กอเก๋า ครั้งก่อนๆมันกิโลละ 34 กิโลละ 29 เหรียญเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าถูกนะ กินถูกแล้วก็กิน กรอบ ทุเรียนไทยในฮ่องกง ทุเรียนไทยเราอร่อยที่สุด ติดเม็ดก็แคะกินเถอะ แซ่บนะเนี่ย ดูเนื้อ ดูเนื้อเขา พอดีกิน เขากรอบแต่เขาสุกไง ทุเรียนไทยจะต้องแบบนี้ เละไม่อร่อย เอาเม็ดนี้ก็แล้วกัน มีเยอะเลยพี่น้องเอ้ย เขาเลือกได้เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ เขาผ่าไว้ ครับ เวลาชอบกินแบบนี้แหละ ไม่ต้องสุกมาก กรอบๆ เม็ดไม่ใหญ่นะ จะว่าลีบก็ไม่ใช่ แต่ก็ถือว่าเม็ดไม่ใหญ่ เวลาจะซื้อทุเรียนก็ต้องดูจังหวะการซื้อด้วยนะ บางทีก็แพงแพง ถ้าของไทยที่อยู่ในร้านไทยจริงๆจะแพงมาก อันนั้นอร่อยแน่นอน อันนี้ก็อร่อย แต่ว่าเราต้องเลือกให้เป็น ถ้าเราเลือกเป็นเราก็จะได้ของดีแล้วก็ถูกด้วย เนื้อเขางามๆ พี่น้อง ฉีกกินอร่อย ไม่ต้องกัด เหมือนกินขนมชั้นน่ะ กินขนมชั้นนี่ต้องลอกกินทีละชั้นถึงจะอร่อยแซ่บ ปีนี้ฮ่องกง ทุเรียนก็ถือว่าแพง แล้วก็มีหลายประเทศเข้ามา นำเข้าเนาะนำเข้าจากหลายประเทศ แซ่บพี่น้อง กินนำกัน พอเท่านี้เหรอคะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะเรายังมีอีกเยอะเลย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย